คิดว่าอาร์ตเนี่ยพูดคำว่ารัก5ภาษาได้หรือไม่อ่ะรักแล้วหนึ่ง
รัก love bonjour ไอสัตว์ Elsker
ภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาเดนมาร์ก
มั่วมาปะเนี่ย
จริงๆมีจริง
จีนพอรู้ไหม
นี่ฮาวเกาหลีไซโยนาระเหรอวะ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเขาทำได้เหี้ยอะไรนะ
เออท่าเนี้ยไอ้ข้อนี้ด้วย
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับนักวิชาการของชาวกบอยทั้งสองท่านครับผม
ผมเอง
ชื่ออะไรครับผม พี่ยศเหรอ
ศาสตราจารย์เคฟรี
สองครับผมชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อ ดีเจติตีครับ
โอเควันนี้ผมจะให้ศาสตราจารย์ทั้งสองท่านครับผม
ครับ
มาตอบคำถามว่าเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนรักเนี่ยอาร์ตเนี่ยจะตอบคำถามทั่วไปถูกหรือไม่
เพื่อน
มันคือคำถามทั่วไปถูกไหม
ทั่วไปเลยเดี๋ยวกูจะเชิญอาร์ตมานั่ง
อันนี้คืออาร์ตตอบไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตอบไปแล้วมึงสองคนมีแค่หน้าที่ว่ามันถูกหรือไม่ถูก
วิเคราะห์โอเคโอเค
สวัสดีครับ
ข้อแรกเลยคิดว่าอาร์ตอะ สะกดคำว่า beautiful ถูกหรือเปล่า นี่
ไม่มีทาง
เฮ้ยมึงยกไวยังวะ
แดงอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
มันเชิงเป็นอังกฤษทับศัพท์อีกทีนึงมันไม่ตรงตัวเหมือนที่อ่านเนี่ย
แม่ภาษาอังกฤษเกิน4ตัวกูก็แย่แล้ว F ก่อนงานข้างหลังกูโยกไปอย่าง โยกไปหลังก่อนเลย ฟู U L B E U A Party T Y เหรอวะฟูมันมีห้อยมาเปล่าวะ
โอเค อ่านว่า
เวตี้ฟู ไม่ถูก
ปอตรีอ่ะ ค่าเทอม30,000นะสงสารพ่อสงสารแม่มาก
จะคิดว่าอาร์ตตอบถูกหรือเปล่าข้อนี้คำถามก็คือถ้าเราวิ่งแซงคนที่อยู่ลำดับที่2แปลว่าเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่คิดว่าอาร์ตตอบถูกไหม
อ่า
คำถามชาวกูยังคิดอยู่เลยขนาดกูเป็นศาสตราจารย์เนี่ยวิ่งแซงที่สองแต่กูว่าอาร์ตตอบถูก
กูว่าอาร์ตตอบถูก
กูว่าอาร์ตตอบถูกเรื่องแบบนี้แหละไม่โง่
กูว่าอาร์ต ใช่มันมีกึ๋น
ที่สองยังไงก็ถูกไอ้เหี้ยกูจะแซงที่หนึ่งได้ไงกูแซงที่สอง
ถูก
อ๋อ โอเคโอเค
มีกึ๋นมีกึ๋น
มึงชมมันหน่อยได้เวลา
มีกึ๋นเพื่อน ฉลาดเรื่องไม่เป็นเรื่องเลย
โอเคข้อต่อมาข้อนี้จะคิดว่าอาร์ตตอบถูกหรือไม่ G E N R E อ่านว่าอะไรฮะ สะกดสิ
เจนเนอร์ เจนเนอเรนเจนเนอร์เจนลี
กูมั่นใจเพื่อนกูอ่ะ
กูว่าอาร์ตตอบถูกมึงเรียน
กูมั่นใจเพื่อนกู
2-3 ปีกับกูอ่ะ
นี่ อ่านว่าอะไร
G E N น่ะเจนและ R E มาทำไมมั่นใจก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ยมึงต้องมั่นใจดิ
ไอ้เหี้ยเจนไง
ไอ้เดี๋ยวมันต้องอ่านได้ถ้าอ่านในห้องที่เราเรียนอ่ะผิดไม่หรอกว่าชองใช่ป่ะ
นี่ คนฝรั่งเศสนะครับเนี่ย
เอ้ยผมเป็นไปเรื่อยแหละ
อ่านว่าชองเป็นภาษาฝรั่งเศสคือเรียกว่าประเภทของหนังที่ horror thriller แยกเป็นหมวดหมวดไป
แล้วไม่แล้วเรารู้ตอนเราไปเรียนแต่อันนี้ก็เรียนกับเรา
ใช่
แต่ไม่รู้
ข้อนี้คำถามก็คือฟัวกราคือส่วนไหนของสัตว์และสัตว์ชนิดใดคิดว่าอาตอบถูกหรือไม่
แย่เลยศาสตราจารย์
เดี๋ยวให้ศาสตราจารย์ตอบ
เอาข้อนี้จับกูก็ได้
รู้จักไหมฟัวกรา
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วขำได้ไง
ไอ้เหี้ยก็ไม่รู้เพราะว่ากูไม่รู้มันคืออะไรกูเลยขำไอ้เหี้ย
เคยกินไหมเคยกินไหม
กินได้ด้วยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยกินได้นี่ก็แคบลงมาหน่อย
คิดว่าอาตอบถูกไหม
คิดว่าอาร์ตก็ตอบไม่ถูก
กูว่าอาร์ตตอบถูก
ทำไมอ่ะ
เพราะผมเป็นศาสตราจารย์ยังไม่ถูกเลย
กูว่าอาร์ตตอบถูกมันไม่น่ายากหรอวะ
ผมจะเงียบไว้กันเขาเนี่ย
อาร์ตตอบว่าคือ
เนื้อแหละมั้งทำยากๆวัวอันทะแล้วกัน
อันทะวัว
อันทะวัว
มี
มีใครกินมั้ยวะ
สัตว์ชนิดใดส่วนไหน
วัว
กูมั่นใจมึงเยอะเกินไป
กูในหัวมีสองอันคือ ลิ้นกับห่าน
ลิ้นคืออะไร
ไม่รู้ โฟกัสแปลว่าลิ้นหรือเปล่า
มันคือตับห่านหรือตับเป็ดตับเป็ดก็เรียกโฟกัส
ตับห่าน
ตับเป็ดด้วยตับเป็ดด้วย
ใช่ไหม
ใช่
โอเคข้อต่อมาคิดว่าอาร์ตเนี่ยพูดคำว่ารัก5ภาษาได้หรือไม่รัก
รัก
หนึ่ง
love bonjour สวัสดี ไอสัตว์
โอเคเดี๋ยวผมลองไล่ของผมเองก่อนว่าผมครบแบบ
รัก love
วอไอนี
วอไอนี
ซาลางเฮโย
กลัวไม่ได้เอาแค่สี่พอคิดยากแล้ว
เอสกา
ภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาเดนมาร์ก
มั่วมาปะเนี่ย
จริงๆมีจริง
จีนพอรู้ไหม
นี่ฮาวไม่ใช่รักเกาหลีไซโยนาระเหรอ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเขาทำได้เหี้ยอะไรนะ
ท่าเนี้ย ไอ้ข้อนี้ด้วย
ซาลาเฮโย ซาลาเฮโยลาก่อนไม่ใช่เหรอ ไซโยนาระเหรอวะไอ้เหี้ย ตอบฮักไม่รู้ภาษาอะไรอะฮัก
ฮักไม่ภาษาเหนือไม่ใช่
เอาเหรอได้
ไม่ได้
ไม่ให้เหรอ
ต้องต่างชาติ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เต็มที่ก็ได้3ภาษา
ไล่หน่อยตอบอะไรบ้าง
เอสกา
เฮ้ย
โชว์หน่อย
เอสกาดาวิดอะ ทำไมเขาบอกรักมึงอะ
ก็แค่อะไรวะซาลาเฮโย
สี่ไม่ถึง
แม่ไปถึงเดนมาร์กถามมาเลยคำว่ารักอะไร
เอสกาเซอร์วิส200 บาท
ข้อต่อมาคิงคองสูญพันธุ์ไปหรือยัง
โอเคกูว่ามันตอบ
กูว่าผิด
ยังกูว่ายังแต่ว่าที่ไทยอ่ะมัน จะตายมั้งหรืออะไรนี่แหละ
มั่นใจ
ใช่แหละถ้าพาตางอยู่
ทำไม
คิงคองมีแค่ในหนังของจริงมีกอริลล่า
ตอบว่า
ไม่สูญพันธุ์
ไม่สูญพันธุ์
ไอ้สัตว์ก็คิงคองพาต้า
เอากวนส้นตีนเนี่ย
ข้อต่อมาครับผมผู้มองคือที่เรียนพิเศษวิชาอะไรคิดว่าอาร์ตตอบถูกหรือไม่
ถามคำเดียวตอนเด็กเคยเรียนพิเศษป่ะ
สองวัดเพลงมึงอะเพลงไหม
ถ้าตอนเด็กเคยเรียนกวดวิชาเรียนพิเศษอะไรพวกนี้ไหมมึงเคยไหม
เรียน
เคยนะ
ได้แค่นี้
เคยก็สบายใจอยู่
มันตอบไม่ได้
กูว่าตอบไม่ได้
ถามหาพ่อมึงเหรอ
ก็เคยเรียนหน้ามันเสีย
คณิตศาสตร์
ไอ้เหี้ยมันรู้
มุดกาด
นี่นะมึงไม่รู้
มีสอนอังกฤษแล้วด้วย
เริ่มต้นมาด้วยเลข
ใช่
ข้อต่อมาลูกเกดทำมาจากอะไรคิดว่าอาร์ตตอบถูกหรือไม่
เอาตรงๆรู้ว่าไม่แน่ใจ
กูไม่แน่ใจโชว์โง่แล้วกูไม่ได้
ว่ามันตอบได้
อาร์ตตอบไปมึงตอบว่าอะไร
ราสเบอร์รี่มั้งไม่รู้เม็ดราสเบอร์รี่ป่ะ อะไรพวกนั้น
ตอบว่าราสเบอร์รี่ครับผม
ชอบตอบเหี้ยอินเตอร์เลย ไอ้เหี้ยเจอป้ายภาษาอังกฤษแล้วก็ชอบอ่าน
ผิดครับผมคือองุ่นแห้งนะ
เออใช่องุ่นเม็ดราสเบอร์รี่คือเหี้ยอะไร
มันนั่งทำไม
มันนั่งโง่แต่ว่าด่าคนอื่น โอเคมึงเอาป้ายไปมั่ง
คิดว่าอาร์ตตอบถูกหรือไม่ว่าใครเป็นคนวาดรูปโมนาลิซา กูมี choice ให้เลือก
อ่ะขอ choice ครับ
A ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ 2 ลีโอนาร์โด ดาวินชี ดาวินชี
ดาวินชีมันเกมไม่ใช่เหรอกูเคยดูในรายการ
กูว่ามันรู้กูว่ามันรู้
ว่ามันรู้
ดูหนังต้องผ่านตาบ้าง
ใครเป็นคนวาดรูปโมนาลิซา
ขอชื่อเต็มหน่อย
แสดงว่าตอบข้อหนึ่ง
อาร์ตตอบว่าพระเอกไททานิกเป็นคนวาด
อ๋อรับจ็อบพิเศษนะ สมัยยังไม่เป็นนักแสดงอะวาดรูปมันเสือกดังอีก
โอเคมาเข้าท้ายแล้ว
โอ้โห
รอบตัวเลยนะ
โอ้โหตอบได้รอบตัว แน่นอน
จังหวัดหาดใหญ่อยู่ภาคอะไรฮะ
เคยไปกินไก่ทอด
จริงไหมเนี่ย
แต่อยู่ตรง หน้าวัด
อ๋อหาดใหญ่ไกลแค่
ใช่หาดใหญ่ใกล้
กูว่ามันรู้
ตอบได้อะกูมั่นใจเพื่อนกูตอบได้
ไม่มีจังหวัดหาดใหญ่
ถูกต้องครับผมโอ้ เนี่ยแบงค์
สงขลามั้งหาดใหญ่
ใช่สงขลา
นั่นแหละที่เล่นไปก็ขำๆสนุกสนุกก็ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ข้อนี้แล้วจะดูโง่ก็ไม่ใช่
คุณจะกำลังจะบอกว่าถึงรู้ไม่รู้เราก็สามารถอยู่สังคมเดียวกันได้
แต่ว่าควรจะอ่านชื่อให้ถูกว่ามันคือฟัวกาไม่ใช่ฟัวกาว
วันเมากาวเลย
โอเคโอเคชอคเก้อบอยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ